มาดูกันว่ารางวัลชนะเลิศการประกวดทำคลิปวิดีโอสัญจรดีวิถีไทยปีที่สามนะครับเจ้าของเงินรางวัลสูงถึง หนึ่งแสน บาทนะครับพร้อมกับถ้วยรางวัลและใบประกาศนะครับ เป็นของทีม ทุ่งสงโฮมทาวน์ครับ กับผลงานสัญจร ทรี ดี วิถีไทยครับ วันนี้แม่ย่านางมารับรางวัลเองเลยครับท่านครับ เรียนเชิญเลยครับ นี่คือผลงานของน้องๆนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาซึ่งจากชุดที่เราเห็นอยู่นี้คือมีระดับชั้นมัธยมต้นอยู่ในทีมด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับรับรางวัลกันไปครับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทครับ และถ้วยรางวัลเกียรติยศเลยก็ว่าได้ครับรางวัลชนะเลิศครับ รวมถึงใบประกาศนียบัตรด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับกับทุ่งสงโฮมทาวน์ครับโรงเรียนทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช และแน่นอนขอขอภาพต่อแล้วครับขออนุญาตครับน้องๆครับ พี่แอมขออีกทีหนึ่งนะพี่ๆเขาเก็บภาพอีกนิดหนึ่งอีกทีหนึ่งอ่า อ่ะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ มาเลยนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะช้าตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อทำการเก็บภาพด้วยนะฮะ เอาเลยครับ อ่ะขออนุญาตเก็บภาพนะฮะ จะได้เป็นที่ระลึกด้วยในวันนี้ได้เห็นแม่ย่านางหรือยังฮะ ตรงกลางเลยนะครับโอ้ เรียบร้อยนะครับ แหม ได้นะครับโอเคขอบคุณมากครับโอ้